เที่ยว ที่นี่สถานที่คือวัดปากน้ำ หลวงพ่อสด วัดภาษีเจริญ บางหว้า มากราบพระ มาไหว้พระ ขอพร ขอให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครอง ครอบครัวของข้าพเจ้า ให้อยู่เย็นเป็นสุข ยังขึ้นไปยังไม่ถึง ชั้นนะเพิ่งจะอยู่ระหว่างนี้อยู่ชั้นสอง ระหว่างนี้อยู่ชั้นสอง ของ วัด ได้มาแล้วได้รีบที่มาอยู่ ด้านข้างหลังข้างใน จะซ่อมแซมพระพุทธรูปองค์โตหลวงพ่อโต ซ่อมแซมอยู่ตอนข้างหน้าก็ยังปิดซ่อมแซม มาได้ตอนนี้อยู่ด้านหลัง ของ ท่าน ได้ถ่ายอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวจะขึ้นไปชั้นที่ 3อีก หาทางขึ้น ตอนนี้ได้ถ่ายอยู่แต่ด้านหลัง ของท่าน หาทางขึ้นชั้นขึ้นไปอีกหนึ่งชั้น วันนี้เป็นวันคนที่มาทำบุญ
จงรับ ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ประชาธิปไตย ประชาธิปไตย บูดา ดิฉันประชาธิปไตยบูดา เราขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งข้างบน อันนี้เป็นเครื่อง เอ้ย ห้ามขึ้น ห้ามขึ้น We cannot, I think this we cannot go up there again, huh?
Cannot go up.
Just all this that no more. Or it mean we cannot see the
Cannot go up.
Yeah. Oh,
They block.
oh, okay. Today I think
Fourth floor.
ขึ้นไปไม่ได้วันนี้ ขึ้นได้ถึงแค่นี้ ค่ะ ขึ้นได้แค่ ตรงนี้ ไม่สามารถที่จะเปิดขึ้นไปได้อีก ปะ กลับ ลงไป หาที่ ลงไปทางนี้ This one the I think no, not this, not this.
Oh, this temple is this Luang Por Sot one lah.
หลวงพ่อสด
He stay this temple one lah.
Up there the picture down there we cannot go, right? หมดแล้วไปเดินได้แค่นี้ ไปต่อไม่ได้ สาธุ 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 ถ้าลูกหลานมาถ้าล่วงเกินจุดไหนหรือทำพลาดจุดไหนโปรดอภัยให้แก่ ลูกหลานผู้มาเยี่ยมมาเยียนด้วยเถิดสาธุ